บรรยากาศหลังปีใหม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้วันที่ 4 มาย่างเลาะเริ่มต้นออกกำลังกายคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง สวนหลวง ร.9 คนปั่นเป็ดเต็มเลย คนมาเล่นสวนหลวงก็เต็มเลยทีเดียว อากาศมันดีพี่น้องเนาะ เต็มไปเบิดอรรถพี่น้อง สุดยอด มื้อนี้บ่แล่นพี่น้อง มื้อนี้มาย่าง <laughs> วอร์มๆ ซะก่อนพี่น้องเนาะ ย่างเร็วๆ จักหน่อย เริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ ปีใหม่แล้วเด้เนาะพี่น้อง จวดจาด เพื่อสุขภาพสิได้แข็งแรง แข็งแรง มา มา โอ้ คนหลายพี่น้อง วันหยุดวันพักผ่อน เริ่มต้นเฮ็ดงานใหม่วันจันทร์เนี่ย ไปทางพุ้นดอกไม้ยังงามอยู่พี่น้อง สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวสิย่างวนไปทางพุ้นละ จวดพี่น้อง บรรยากาศอากาศดีพี่น้อง สวนหลวงครับ คนเต็มมาออกกำลังกาย มานั่งพักผ่อนหย่อนใจพี่น้องเนาะ ว่างๆ มากันเด้อ เดี๋ยวผู้ข้าก็สิเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง ชมดอกไม้ ย่างออกกำลังกายไปเรื่อยๆ มื้อนี้ยังบ่แล่นพี่น้อง เอาไว้มื้อหน้า จวด ย่างไปพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงกาไปนำ ชมวิวทิวทัศน์ ชมบรรยากาศธรรมชาติ ต้นหมอกต้นไม้ มีโต๊ะแคมปิ้งก็เอามานั่งได้พี่น้อง นี่คือเขาเจ้านั่งนี่ โต๊ะแคมปิ้งเอามานั่งเว้าจาคุยกันในสวนหลวง ร.9 ได้เด้อพี่น้องเด้อ มาพักผ่อนกันเนาะ หากำไรให้ชีวิตเจ้าของ จวดจวด เบิ่งดอกไม้ยังงามอยู่พี่น้อง โอ้โห สีม่วงอร่ามเลยทีเดียว อร่ามงามตา อันนี้สีม่วงพี่น้อง อันนี้ก็สีม่วง มีหลายม่วง สีบานเย็น สีชมพู สีขาว อู้ สีชมพูงามแฮงพี่น้องทางพุ้นเนาะ อ่ะ มาถ่ายรูปกันพี่น้อง อย่างสวยงามเลยทีเดียว
ไป